การใช้ชีวิตในฝรั่งเศส ในแต่ละวันแต่ละ day โอ้ย อากาศก็หนาวหนาวเด้อพี่น้อง อุณหภูมิ 3 องศาเซลเซียสเด้อ ที่ตรงนี้ก็เป็นหน้าร้านขายรถมอเตอร์ไซค์ ฉันเป็นลูกค้าร้านนี้ ก็นี่ไงมอเตอร์ไซค์คู่ใจน้องแซมลักกี้ คือฉันจะเอาเขามาตรวจเช็คเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เขา รอบนี้ก็รอบที่ 5 แล้ว ที่หน้าร้านนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบว่ามือสองเด้อ ราคาก็พอได้นะ มันมีทั้งแบบ 3 ล้อแล้วก็ 4 ล้อนะคะทุกคน แล้วก็คันนี้มันอยู่ในร้านนะคะ มือหนึ่งนะคะ อันเนี้ย คันนี้รุ่นนี้แบบ 4 ล้อเด้อ ใครมีอัดมีสตางค์ก็จัดไปเด้อ เขามีให้แบบว่าทั้งจ่ายสดและจ่ายผ่อน ที่ฉันมาถ่ายให้ดูเนี่ย ฉันไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรทั้งสิ้นนะ เพียงแต่ว่าจะถ่ายให้ดูว่ารถมันสวยค่ะ ฉันนะอยากจะได้คันใหม่อยากเอาไปเทิร์นมาก แต่ไม่เอาละ น้องแซมลักกี้เขาก็ใช้ดีนะ ฉันซื้อเขามาปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้ว เครื่องยังเจ๋งอยู่เลยเด้อ ฉันซื้อเขามาด้วยเงินสดนะ น้องแซมลักกี้อ่ะ เนี่ยน้องแซมลักกี้รุ่นนี้แหละ สีแบบสีขาวอันเนี้ย ที่ฉันต้องใช้สองล้อขับขี่ไปไหนมาไหน ดีนะคะ ดีกว่าเดิน ถ้าไม่มีรถขับขี่นะคะ เขาบอกเลย ไปไหนมาไหนลำบากเหมือนคนไม่มีขานั่นแหละ ทำไมเหรอฉันไม่เรียนใบขับขี่ เพราะฉันเป็นคนที่กลัวมากเรื่องขับรถเนี่ย ใจไม่ถึงค่ะ เขาบอกเลยว่าสอบใบขับขี่เนี่ยมันยากมาก ฉะนั้นก็ต้องใช้รถแบบสองล้อนี่เลยจ้ะ แบบสองที่นั่งกับลูกชาย ไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบาย คล่องแคล่วดีจ้า ในระหว่างที่ฉันรอ ฉันก็เดินไปเดินมา ถ่ายมอเตอร์ไซค์คันใหม่ๆให้ดูกันแล้ว ก็คงต้องนั่งรอเลยจ้า เพราะว่าร้านมอเตอร์ไซค์ที่นี่มันไกลนะ จากบ้านที่ฉันอยู่น่ะ ประมาณ 5 กิโลเมตรได้เด้อ ในระหว่างที่ฉันรอ ฉันเหลือบไปเห็นตู้หยอดเหรียญสำหรับน้ำดื่ม น้ำอัดลม แล้วก็จะมีตู้กาแฟนะสำหรับหยอดเหรียญเช่นกัน ได้แค่นี้แหละ 50 เซนต์จ้ะพี่น้อง 17 บาทเงินไทยจ้า ก็ดื่มกาแฟวนไปรอไป เดี๋ยวก็เสร็จแหละ ในระหว่างที่ฉันนั่งรอเนี่ย ก็ได้ประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาทีค่ะทุกคน อ่ะ เขามาเรียกแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จ่ายไปเลย 200 ยู เงินไทยก็ประมาณ 6 ใบเทากว่าๆ เด้อจ้า ไม่เป็นไรหรอก นานๆ พาน้องไปเช็คเครื่องที เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยจ้า ขับขี่ในยามหน้าหนาวอ่ะ ถามว่ามันหนาวไหม โอ้ย ก็หนาวสุดๆ ไปเลยเด้อ ยิ่งช่วงที่ทำงานน่ะ ออกจากบ้านแต่เช้ามืดทุกวัน บางทีลมก็แรงมาก หนาวสุดๆ แต่ฉันก็ขับรถท้าลมไปได้ ถึงที่หมายและปลอดภัยในทุกๆ ที่ เอาละ ตอนนี้ขับรถกลับเข้ามาบ้าน ไปรับลูกชายสุดที่รักมาทานอาหารมื้อเที่ยงกันจ้า ร้านนี้ร้านประจำของเรา ชาวตุรกี ร้านเคบับ ใครหลายๆ คนอาจจะรู้จักเนาะจ้า มาถึงลูกชายก็ลงจากรถ วิ่งพรวดเข้าไปนั่งรอ เพราะร้านนี้อีกหน่อยจะไม่มีที่นั่งจ้า ร้านนี้ลูกค้าเขาเยอะทุกวันเลย ร้านสะอาดน่านั่ง มีของปิ้งๆ ย่างๆ ให้กินด้วยนะ ดูบาร์บีคิวไก่งวง ไส้กรอกแบบประเทศเขาก็มี มีสเต็ก มีแฮมเบอร์เกอร์ หลายอย่างหลายแนวให้เลือกเลยจ้า ในช่วงที่เรานั่งรอก็มานั่งเซลฟี่กัน ถ่ายรูปลงโซเชียลนี่แหละ ลงเข้าไปรูปภาพในทุกช่องทาง เพื่อให้มีรายได้อีกทางในช่วงที่ฉันไม่ได้ทำงานช่วงนี้ มาแล้ว เคบับที่แสนอร่อยของฉัน พร้อมทั้งเฟรนช์ฟราย น้ำจิ้มมายองเนส ซอสมะเขือเทศ ฮาริซา ฮาริซาก็คือน้ำจิ้มซอสพริกแบบในประเทศของเขาแหละค่ะ เผ็ดๆ เค็มๆ ฉันชอบ มันเข้ากันดีนะ เรามากินไม่ได้บ่อยๆ นะคะ เพราะว่าฉันน่ะต้องประหยัดเงิน ช่วงที่ไม่ได้ทำงานน่ะ ประหยัดเงินในกระเป๋าสุดๆ เพราะค่าครองชีพมันแพงมาก ฉันไม่มีคนคอยซัพพอร์ต ฉันทำงานเลี้ยงชีพตัวเอง ฉันเป็นแค่พนักงานชั่วคราว โรงงานแพ็คคัดผลไม้ ส่งให้ตามออเดอร์ลูกค้า ส่งตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วฝรั่งเศส ที่ฉันได้หยุดงานกะทันหัน บัตรหมดอายุจ้า บัตร 10 ปีหมดอายุเด้อ เอาละ ฉันก็มีเรื่องเล่าแค่นี้แหละ รอบหน้าคลิปหน้านะ ฉันจะมีเรื่องราวดีๆ กับการใช้ชีวิตในฝรั่งเศส แม่เลี้ยงเดี่ยวในฝรั่งเศส มาเล่าให้ฟัง ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ฉันจะมาตอบคำถามให้ สิ่งที่ฉันตอบได้ฉันก็จะตอบนะ ฉันขอขอบคุณมากๆ เลยสำหรับการรับชมนะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ Taa Supaporn คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในฝรั่งเศสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ